สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะติ๋มจะพามาดูที่อีกแปลงหนึ่งนะคะคือ ที่กม.7 ค่ะหนองเสือปทุมธานีนะคะถนนปท3027นะคะฝั่งคลอง10ตะวันตกนะคะ ถึงกม.7 แล้วนะคะนี่คือกม.7 นะคะ ซ้ายมือนะคะเราก็จะเลี้ยวรถเข้าไปข้างในค่ะ นี่ค่ะคือถนนที่จะเข้าไปแปลงที่ดินนะคะ ถนนกว้าง6 เมตรนะคะถนนทำเสร็จแล้วค่ะ เป็นถนนลูกรังนะคะอัดแน่นค่ะ นี่คือแปลงที่ดินของเรานะคะเข้ามานะคะสังเกตง่ายๆคือจะเป็นรั้วคาร์บอยสีขาวค่ะเพื่อที่จะเข้าไปแปลงที่ดิน เรากำลังจะเข้าไปนะคะ ค่ะเราได้ขับรถเข้ามา ในแนวที่ดินของเรานะคะซึ่งฝั่งขวามือจะเป็นแปลง D3 และแปลง D4 ค่ะส่วนฝั่งตรงข้ามของแปลงที่ดินของเรานะคะ ได้ มีการนะคะปลูกต้นพะยูงค่ะและต้นทุเรียนนะคะเป็นลักษณะบ้านแนวสวนเกษตรค่ะ ซึ่งการทำเกษตรลักษณะแนวผสมผสานนะคะ ที่ดิน D3 D4 ผ่านไปแล้วนะคะก็จะเป็นที่ดินแปลง D7 ค่ะซึ่ง3แปลงนี้นะคะจะมีเนื้อที่150 ตารางวานะคะ ขายตารางวาละ 5,000 บาทค่ะ แปลงละ 750,000 บาทนะคะ ผ่อนได้ถึง5 ปีค่ะ ทุกแปลงนะคะ4แปลงนะคะจะมีเนื้อที่150 ตารางวาค่ะ แปลงสุดท้ายคือแปลง E7 ค่ะ ดาว 50,000 บาทผ่อนกับเราได้ถึง5 ปีค่ะ สนใจนะคะเยี่ยมชมที่ดินนะคะ หรือ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ 0841320179